ครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเอาไปติดข้างนอกนะลูกเก็บไว้ก่อนนะลูกเนาะเก็บไว้ดีๆนะลูก
อ่ะเอาฝากมือไว้
อ่าเดี๋ยวเอาไปติดเอาทีมสีต่อไปครับสีต่อไปลูกใครจะนำเสนอ
พี่พี่
โอ้โหสีเหลืองมาแล้ว
พี่เลี้ยงสีฟ้าพี่เลี้ยงสีฟ้าพี่เลี้ยงสีฟ้า
ปรบมือให้กับสีเหลืองด้วยครับ
น้องสีฟ้าเอาไปให้พี่เลี้ยงลูกน้องสีฟ้าเอาไปให้พี่เลี้ยง
สีฟ้าเอาไปให้พี่เลี้ยงนะครับเอาไปให้พี่เลี้ยง ฉันจะพูด ฉันจะพูด ทั้งหมดตามระเบียบนั่ง ตัดคะแนนสี ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้ง เพื่อนพูดเราคุยแข่ง นะครับ ลักษณะการฟังผู้ดีที่ดีนะครับ ผู้ฟังที่ดีเป็นอย่างไรมีสามข้อ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับอย่าให้ถึงต้องตัดคะแนนที่เราตั้งใจฟังกันมาเชิญครับสีฟ้าครับ สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง
สวัสดีค่ะ พวกเรามากลุ่มสีเหลืองนะคะ เราตั้งชื่อกลุ่มกันว่ากัญชาตากแดดค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้นี่นี่เราจะมาผลิตกัญชาหรือจะมาต่อต้านยาเสพติดครับ
เปล่าค่ะ มันเกี่ยวข้องกับสโลแกนค่ะ
ชื่อกลุ่มชื่อกลุ่ม
อ่ะฟังฟังเขาอาจจะมีวิธีการเชิญครับ
ก็คือกัญชาก็เป็นสารเสพติดใช่ไหมคะพอเสพไปแล้วก็จะเหมือนเกิดอาการเพ้อฝัน
ครับ
ครับ
เออ
สโลแกนของเราก็เลยไม่มีความหมาย
ว่า
สีเหลืองมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวค่ะ
อ๋อท่าทางประกอบ
มันหมายถึงแบบอะไรลูกอันนี้แมวเอ้ยไม่ใช่อันนี้แมว
อันนี้บ้องกัญชาค่ะ
บ้องกัญชา
อันนี้หม้อต้ม
หม้อต้มต้มกัญชา
ค่ะแก๊ส
ต้มกัญชา
แล้วนี่แมว เผากันต้มกัญชาแล้วนี่แมว อันนี้มันคืออะไรลูก
อันนี้กระดิ่งและอันนี้ก็กัญชาค่ะใบกัญชา
หางแมว
เออ
เออรวมทั้งหมดนี้มันจะหมายถึงอะไรบ้างลูกลองบอกที่
รวมทั้งหมดก็คือแมวนี่ไม่เกี่ยวนะคะคือเราจะเน้นไปที่กัญชา
ไม่เกี่ยวหรอ
เพราะว่ากัญชาพอเราตากแดดมันจะมีสีไปออกไปทางสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทำไมน้องรู้อ่ะ
เมื่อเซ
ทำไมน้องรู้อ่ะเคยไปตากแดดแล้วเหรอ
เออ
เปล่าค่ะ
แล้วรู้ได้ไงมันสีอะไร
หนูก็หนูก็ได้ข้อมูลมาจากที่อื่นเหมือนกันเมื่อครั้งที่แล้วหนูก็มาอบรมค่ะ
หนูจำได้จากโทรทัศน์ใช่ไหมลูก
อ๋อ
ครับ
จำได้จากโทรทัศน์ใช่ไหม
ก็สื่อหลายๆอย่าง
เออ
โอ้ดีมาก
อ่ะทีนี้แสดงว่า
ที่บ้านติด ไวไฟ ค่ะมีเน็ตใช้
อ่า
เก้าครับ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  นึกว่าไวไฟ
แสดงแสดงว่าเมื่อเสพกัญชาเขาแล้วผลต่อร่างกายจะเป็นยังไงบ้างลูกคิดว่าในความเห็นของพวกเรา มันถึงออกมามุ้งมิ้งมองแมงแบบนี้ลูก
ก็คือกัญชาเมื่อเสพไปแล้วมันก็จะ หลอนๆค่ะ
หลอน
ก็
ออก
ทำให้เหมือนเกิดพูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่อง
ค่ะขาดสติก็เลยสโลแกนมันก็เลยไม่มีความหมายมันก็เลย
อ๋อก็เลยมั่วไปหมดเลยเพราะว่าเหมือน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 ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกคือหมายความว่าเออแสดงว่ากัญชาสูบเข้าไปแล้วเกิดอะไรครับ
มันก็เลย
กด ทั้งกดทั้งหลอนอะไรเป็นเป็นจิตเป็นจิตหลอนไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ประมาณนั้นนะครับนี่คือกลุ่มของอะไรครับ
กลุ่มของสีเหลืองค่ะกัญชาตาก
กัญชาตากแดดเอาเสียงปรบมือด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่าทางท่าทาง
อ๋อกระท่าทางท่าทาง
ถ้าทางขอให้เพื่อนสาธิตให้ดูค่ะ
เอาโอเคโอเคสีเหลืองยืน
อ๋อ อ่าฮะเอา
สีเหลืองยืน
สีเหลืองหันหน้ามาหาเพื่อนลูกหันหน้ามาหาเพื่อนเออหันหน้ามาหาเพื่อนนี้เร็ว
อ่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเพราะเพราะว่ากลุ่มสีเนี่ยเขามี Wi-Fi อยู่ที่บ้าน
ก็ถือว่า
เดี๋ยวเราจะถ่ายทำไปออก True Move นะครับ
ออกดูยูทูบ
อ่ะ
อ๋อ YouTube
ยูทูบ
โอเคเลยเอาเชิญเชิญเชิญนะครับ
ท่าทาง กัญชาฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้ง
ดูข้างหน้าก่อนนะคะ
อ่า หนึ่ง
เขาเน้นว่าต้องดูข้างหน้าก่อนนะครับ
เออ เอาหน้าไปให้เขาดูลูก
ขยับมาลูก
ค่ะดูคนนี้นะคะ
อ่า
ครับ
สามสี่สีเหลืองมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว
อ่า
อ๋อถ้าคุณวิ่งเข้าไปแกนำยังวิ่ง
โอ้
อ่ะสีเหลืองสีเหลืองครับหนึ่งสองสาม
สีเหลืองมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว
โอ้ปรบมือดังๆอ่า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาไปให้ครูพี่เอาให้พี่เลี้ยง
เดี๋ยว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 พี่เลี้ยงสีเหลืองชอบมากเลย
มามาพี่เลี้ยงมาพี่เลี้ยงมา
ชอบพี่เลี้ยงสีเหลือง
อ่า
โอ้มีอยากชอบมากเลยสีพี่เลี้ยงสีเหลือง
อ่ะหันหน้าไป
เอาพี่เลี้ยงสีเหลือง
สามสี่สีเหลืองงูปิงปูปิงกระดิ่งแมว
โอ้เอาปรบมือกับพี่เลี้ยงสีเหลืองครับขอบคุณมากเลย
เหมือนชอบจังเลย สีไหนครับต่อไปสีไหนครับ
ขอบคุณครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญครับอ่าสีแดงสีแดง
สีไหนลูก
เชิญสีแดงครับ
สีเทา
สีเทาเหรอ
สีแดงมายกมือก่อนสีเทามันเดินมา
แต่ที่
สีเทาอยู่นี่
ก่อน
สีเทา
เชิญครับ
ตะกี้เทาก็ได้แล้วพี่เลี้ยงชี้แล้วตะกี้เห็นพี่เลี้ยง
เหรอ
แดงเอาไว้ก่อนลูก
แดงไว้ไหนโอเค
ครับออกมานะฮะ
เชิญค่ะฉันจะพูด ฉันจะพูด ถามและตอบดังๆวินัยคือ ทุกๆที่ ที่ที่เขาเจริญแล้วศรีวิไลแล้วเขามีกฎกติกาเอาไว้เพื่อปฏิบัติและประพฤติตาม เขาจะยังให้สังคมเขามีความสุข และมีความเจริญทัดเทียมกับ อารยชนคนอื่นเขาฉะนั้นแล้วเราจะเป็นนักเรียนแกนนำเราต้องยึดมั่นในกติกาฟังสีเทาเชิญครับ
สวัสดีค่ะโอเคลูกเสียงดังไหมลูก
อ่าพูดพูดใหม่สิ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อแนะนำตัวเองลูก
วานนะคะ แล้วก็ชื่อปูเป้ค่ะ
อาปรบมือกวางวีปูเป้
อ่าชื่อกลุ่มอะไรลูก
ค่ะชื่อกลุ่มนะคะ เกแดค่ะเราจะมีเรามีท่าด้วย
อะไรนะอะไรขอขอชื่อชัดๆอะไรนะ
เกร
เกแด
มันคืออะไรลูกเกร
เกล
เก
G R A Y เกล
ย่อมาจาก
อ๋อ
หรือสีเทาแดคือเป็นสัญลักษณ์
เกลแด
โอ้เกย์
คือแดสีเทาๆครับ
แดง แดงหรือแดง
แดแด
อ๋อแดงหมายถึงพวกเราเนี่ยนะ
ใช่เอ้ยเขาเราไม่ใช่เกย์เขาบอกเกย์แด
นั่นเดี๋ยวเอ๊ะว่าเก๋อะไร
เกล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 
ฮะ ไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่เกเกล
เกย์ฮะ
ต่อต่อต่อ
ค่ะเรามีเรามีท่าของชื่อกลุ่มด้วยนะคะ
อ่ามีท่าด้วยทุกคนมาดูท่าเขา
เฮ้ยท่าไหนดี อ่าอ่า
ทำยังไง
เก แด
อ๋อ ยังไงนะลูกยังไงนะ ไหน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 เกเกไง
โอ้โห
ยังไงนะลูกมาเลย
โอ้ ตอนนี้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ทำอะไรนะไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
อันนี้
ไม่อยากจะออกเลยนะเนี่ย
ไม่อยากออก
ไม่อยากออกเลยเห็นไหม
สามสี่เก โอ้ อ่ะยืนอยู่นี่อยู่นี่สีเทายืน
อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามาหาพี่พี่เลี้ยงลูก
ยืนยืน อ่า
พร้อมพร้อมพี่เลี้ยงให้สัญญาณ
ให้สัญญาณเลย
โอ้โห
ปรบมือกับสีเทา อ่ะเชิญ
สโลแกนสโลแกนไหม
เชิญนำเสนอ
สโลแกนนะคะไม้ไผ่จะมีค่าถ้าไม่นำถ้าไม่นำมาทำบ้องค่ะ
ฮะ
ไม้ไผ่จะมีค่าถ้าไม่นำมาทำบ้องข้าวหลาม
บ้องบ้องกัญชา
เอาบ้องกัญชา
เอาว่ากัญชาครับ มีอะไรบ้างลูกสัญลักษณ์
อันนี้ต้นไผ่
ต้นไผ่
อันนี้บ้องกัญชา
ครับ มันคืออะไร
อันนี้ใบกัญชาอันนี้ยาบ้า
อ่า
ฮะ อันนี้คุณนึกว่าไม่แตงโมไหม คุณนึกว่าแตงโมพันธุ์ใหม่ อ๋อมันอยู่ในจานแล้วนี่อะไรลูกนี่ ตะเกียงวิเศษเหรอลูก เอาไว้สูบ ปลากลุ่ม ปลากลุ่มโอ้โหสุดยอดมาก บุหรี่ ครีมคืออะไรลูก โค้กผสมอะไรลูกนี่ โค้กผสมโค้กผสมยาแก้ไอ โอ้โห ก็มีเบียร์ช้าง อันนี้เป็นร้านสิ่งเสพติดใช่ไหมลูก ครบเลย
สรุปแล้ว
สรุปแล้ว
ทั้งชาร์ตนี่สามารถเอาไปติดหน้าร้านได้เลย
สรุปแล้วความหมายของกลุ่มยังไงบ้างลูกลองอธิบายสิลูก อ่าทั้งหมดเลยลองอธิบายสิลูกว่าในการนำเสนอเนี่ย
ต้องการจะให้เอ่อ สื่ออะไรออกมาครับ
อ่าต้องการสื่ออะไรบ้างลูกทั้งหมดเนี่ย เออต้องการสื่อให้เห็นอะไรบ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ
ยา เราต้องคือในกลุ่มเราต้องการจะสื่ออะไรให้เพื่อนๆได้เห็นลูก อ่ะนี่
คือยกตัวอย่างยาเสพติดที่มีโทษ
โอ้ทั้งหมดนี้คือทั้งหมดนี้นะไม่ว่าจะเป็นเบียร์ช้าง
เบียร์ช้างก็มีโทษ
เมล็ดแตงโมเอ้ยไม่ใช่
ยาบ้ายาบ้า
บาลกุ่มยาบ้าทั้งหมดนี้เป็นสิ่งเสพติดที่มัน ไม่มีประโยชน์เป็นสิ่งที่ไม่ดี
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะปรบมือกับสีเทา เอาไปให้พี่เลี้ยง
ขอบคุณขอบ
อ่ะถ้าสโลแกนถ้าสโลแกน
โอ้โห
ถ้าสโลแกน สามสี่ ทั้งหมดเลยเหรอ
ไปแล้วทั้งหมดเขาไปแล้วเหลือแต่พูดเรานี่แหละ
เหลือสามคนนี่แหละ
เขาทำไปแล้ว
อ่ะ
เอาสามสี่ ไม่ต้องสามคนนี่แหละ
สามคน
อ้าวพร้อมพร้อมสามสี่
โอ
เห็นไหมแค่สามคนยังมั่วเลยแล้วบอกให้ทำพร้อมกัน
้ โอ้
เอาปรบมือเลยครับขอบคุณที่ครับ
หมด อ่าได้ครับ
สีไป
ต่อไป
สีอะไรครับเอาแดงมาแดงมาแดงมา
แดงแดงก่อนลูกเมื่อกี้แดงเขาจะออก
อ่า
อ๋อแดงจะออกแล้วเชิญสีแดง
ฉันจะพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันจะพูด ทั้งหมดตามระเบียบนั่ง
เดี๋ยวให้พวกเรากระชับนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะเลยเวลาไป
หนึ่งนาทีลูกหนึ่งนาทีกันครับลูกจ๋า
เชิญครับ ด่วนๆเลยด่วนๆเลย
เชิญเอาเชิญเลยครับเชิญเลยลูก
ค่ะสวัสดีคุณครูแล้วก็ เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ พวกเราเป็นตัวแทนกลุ่มของสีแดง ซึ่งก็ชื่อกลุ่มพวกเราก็คือเรสต้านยา
เรต้านยา
ก็ความหมายตามชื่อกลุ่มนะคะ
คือยาไม่ชอบเรส
สีแดงต้านยาเสพติด
เลสไม่ชอบยาโอเคเก็บต่อไปลูกสโลแกนคือ
ส่วนสโลแกนก็คือ ป้องกันปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด
ป้องกันปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด
ก็ถ้าสโลแกนน้องๆในกลุ่มพร้อมที่จะนำเสนอแล้วค่ะ
สโลแกน
น้องก็เลยผมยืน
โอ้โหนี่เชิญเชิญ สีแดงสโลแกน ท่าทางในกลุ่มใช่ไหมเอาหันมาหาเพื่อนๆที่ลูกเออ
อ่า หันหน้าไปทางกลุ่มใหญ่ครับ
หันหันมาหากลุ่มใหญ่แล้ว
อ้าว
ให้กลุ่มหลังดูก้นอย่างเดียวก็พอแล้ว
อันหนึ่งสองสาม
สีแดงพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันพร้อมมากเลยลูกไปทีลูก
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่เป็นไรกระชับหน่อยลูก
สีแดงพร้อม สามสี่ ป้องกัน ปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด
โอ้
อ่ะบอก
ปรบมือกับสีแดงนิดหนึ่งครับ
เนี่ยไปออกช่องเก้ารายการภาษามือได้เลย
ได้ฮะงงกันเป็นแถว
ใช่
เอารูปภาพรูปภาพมี
เลย ต่อไปครับ
อาเชิญต่อไปลูก
รูปภาพไหมลูกบรรยายอย่างกระชับลูก
ค่ะในนี้ก็จะวาดจะวาดจะเขียนอะไรเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็เขียนกากบาทไว้เพราะว่าเรามาต้านมันนะคะ
อ่า
โอ้ ก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูก
ต้านบุหรี่ต้านเหล้าต้านกัญชา
พัก
ต้าน
พักเขียวนี่คืออะไรพักเขียว
พักเขียวอันนี้ต้องถามพี่สตาฟค่ะ
พี่สตาร์พักเขียวคืออะไร
มันพัก
พี่สตาฟสีแดง
พักเขียว มันพักแมลง แมลงทับเหรอลูก
พักพักเขียวคืออะไรครับ ไม่รู้รู้อยากจะเขียนไปอย่างนั้นแหละเอาโอเคครับ
อ๋อทับเขียวเขาบอกมาตะกี้อะไรแมลงทับเหรอ
แมลงทับ
เอาแมลงทับมันสีเขียวไง
สีเขียว
เอาโอเคครับ
โอเคเสีย
ปรบมือดังกับสีแดง
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอาเอา
อ่ะต่อไปสี
ต่อไปสีชมพูเชิญครับ
เอาให้พี่เลี้ยงลูกสีแดง
อ่ะชมพูเหรอ อ่ะขอบคุณมากหนึ่งนาทีครับเชิญเลยลูกโอเคครับ
เอาด่วนด่วนต่อไปนี้ต้องกระชับรวดเร็วสวัสดีค่ะ
เชิญโอเคครับ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงสีสีลูกพี่เลี้ยงสีที่นำเสนอไปแล้วเอาเอารูปไปติดด้านนอกเลยนะลูกเอาไปประจานเอ้ไม่ใช่เอาไปประชาสัมพันธ์
เฮ้ย อ่ะเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ อันนี้ชื่อฟิลแล้วก็ชื่อมีนค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของสี
แซมพู
ค่ะ สำหรับชื่อกลุ่มของพวกเรานะคะคือ Drug Ranger ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็เอาท่าก่อนไหมคะ
Drug Ranger
ยา ยายาอันตราย ยาแรงเจอร์
Ranger Ranger ค่ะ
แรงเจอร์แปลว่าอะไร
Ranger แปลว่าเหมือนขบวนการที่จะต่อต้านยาเสพติดค่ะ
ประมาณนั้น
ดูท่าไหมคะ ดูท่า
เอาดูท่าดูท่าเอาให้ท่ามา
ดูท่า เอาท่าเอาเอาท่าไหนดี
ชมพูลุก
ชมพูลุก
ลุก เออลุกลุก
อาจจะพูดลูก
ลุกหรือยืนลุกว่ากันเลยลูก
ยืน
ยืน
เราให้ลุกเราก็ลุก
ลุกขึ้นยืน
อาเชิญเลยลูก
ชมพูพร้อม
มันพร้อมมากเลย
อะไรสโลแกนหรืออะไรลูก
Dark Ranger
เอาเอาเอาจะทำท่าเล็กรักรักเล็กอะไรเนี่ย
ดูข้างหน้าก่อนก็ได้ค่ะ เอาเลย
เอาเลยเอา
หนึ่งสองสาม
เออ โอเค
อ่ะชมพูเห็นตัวอย่างแล้วเข้าใจจำได้หนึ่งสองสาม เออเอาเอา
จะไปทางไหนเนี่ยจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา
โอเค
มันมาทุกทิศทุกทางผมก็เลยป้องกันทุกทิศทุกทางมานั่งลงนั่งลง
โอเค
ค่ะสำหรับสโลแกนของเรานะคะก็คือ
เออ ค่ะ
ครับ
Little Power พลังเล็กเปลี่ยนชีวิต ตัวนี้ก็คือหมายความว่า Little Power ก็คือหมายถึงพวกเรา ในฐานะที่เป็นเยาวชนก็เหมือนเป็นส่วนเล็กๆนะคะที่จะสามารถช่วยกันร่วมมือกันต่อต้านสำหรับคำว่าเปลี่ยนชีวิตชีวิตตรงนี้ก็หมายถึงคนที่กำลังติดยาเสพติด
ครับ
หรือกำลังจะทดลองยาเสพติดนะคะ เราก็สามารถที่จะช่วยป้องกันต่อต้านแล้วก็ให้ความรู้จากการที่เราอบรมในครั้งนี้ เพราะว่าเราเป็นแกนนำได้ค่ะ
โอ้โ
เออ
มากค่ะ
หเยี่ยมมากเลย
ชัดเจนชัดเจน
นี่ต่อไปจะเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงแห่งประเทศไทยคนนี้
คน
เนี่ยคนเนี้ย
อีกไม่นานอีกไม่นานโอเคครับปรบมือนะกับสีชมพูครับ
อีกไม่นานครับ ครับ Black Ranger ครับสุดยอดเรา
รักเรนเจอร์ต่อไปสี มาแล้วครับม่วงครับม่วงเชิญครับม่วง
โอ้โหสีม่วง
มันต้องชัดถ้อยชัดคำอย่างสีเหลืองนี่สีชมพูนี่
เอาผ้าไปให้สีชมพูเอาผ้าไปให้พี่เลี้ยงด้วยลูกสีชมพูเอาผ้าไปให้พี่เลี้ยงด้วย
ต่อไปสีม่วงครับเชิญครับ โอ้ เร็วเลยลูก
กลุ่มที่นำเสนอแล้วเอาผ้าไปให้พี่เลี้ยงติดด้วยลูก
อ่ะเริ่มเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะก็เป็นตัวแทนของกลุ่มม่วงนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอค่ะ ชื่อกลุ่มนะคะ ชื่อว่า Don't Take Drug นะคะ
อะไรนะอะไรนะ
ฮะ
Don't Take Drug ค่ะ
Don't take drugs
หมายถึงอะไรลูก
ค่ะ คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดค่ะ
โอ้ไม่ยุ่งเกี่ยวย้อนย้อน
No หือ
ย้อน
No more
ค่ะสโลแกนนะคะ
โอเค ครับ
เยาวชนไทยห่างไกลสิ่งเสพติดค่ะ
ครับ
ค่ะ จากภาพเนี่ยนะคะคือพวกเรานะคะก็คือเยาวชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ พวกเราก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด
โอ้นี่นี่นี่ไม่เอาไม่เอานี่เลยชี้มือแล้วนี่ไม่เอาไม่เอาเลย
อย่างรวดเร็วดี
ไม่เอา
โอ้
ท่าทางท่าทางท่าทาง
ท่าทางท่าทาง
เลย
สีม่วงรุก
สีม่วงลุกอีกแล้ว
ยืนขึ้น
ยืน
เดิน
หนึ่งสองสามเยาวชนไทย เยาวชนไทย ห่างไกล ยาเสพติด สิ่งเสพติด
อีกรอบดิอีกรอบหนึ่งเพราะเพื่อนทำตามไม่ทัน
วันหม้อวันหม้อ
อีกรอบหนึ่งพร้อมๆกันลูก
เยาวชนไทย ห่างไกล สิ่งเสพติด ค่ะที่เป็นรูปสองนิ้วอย่างนี้ก็คือ
คีบบุหรี่
ค่ะ
นึกว่าตะเกียบคีบ
โอ้
ไม่ใช่
โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้
เอาทิ้งไปเอาทิ้งไป
เอาปรบมือให้กับสีม่วงโอเคครับ
ขอบคุณมากเลย ครับขอบคุณมากครับขอบคุณสีม่วงครับ
ต่อไปสี
โอ้สีเขียวอ่อนเลยครับสีเขียวอ่อนลูกเชิญ
เขียว เขียวอ่อนมา
เดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวอ่อนลูกเชิญ
เขียวอ่อนเขียวอ่อนรอมานานลูกเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ฉันจะพูด
อ่ะเอาไหมเอาไหม
ฉันจะพูด ถามแล้วตอบดังๆวินัยคือ ที่ได้กระตุ้นเพราะพวกเราเริ่มเล่น ฟัง
อ่ะเชิญครับสีเขียวอ่อน
ค่ะก็เป็น ก็เป็นหัวหน้ากลุ่มของสีเขียวอ่อนนะคะก็
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก
ชื่อมนค่ะ
และอีกสองคน
คนนี้ก็ชื่อมาปางแล้วก็ชื่อป่าน
โอเค
น้องมนน้องมะปางแล้วก็น้องป่าน
ครับโอเคลูกชื่อกลุ่มอะไรลูก
ของสีเขียวก็จะเป็น
ชื่อ
ชื่อกลุ่มนะคะ ก็ก็จะเป็น Love the Future ค่ะ
มันหมายถึง
Love the future แปลว่าอะไร
มันหมายถึงอะไรลูก
ก็คือว่า future แปลว่าอนาคตใช่ไหมคะ ก็คือว่าเราก็รักอนาคตของเราอะค่ะ
ถ้ารักอนาคตอย่าไปหมกมุ่นกับยาเสพ
รักอนาคตของเราโอเคเยี่ยมมากเลยเป็นรูปหัวใจหมดเลยลูกมาอะไรลูก
สโลแกนลูกสโลแกนอะไร
สโลแกนก็คืออนาคตสร้างได้ด้วยมือเราค่ะ
นี
โอ้โห่ สุดยอดมากเลย
อนาคตสร้างได้ด้วยมือเราดูสัญลักษณ์ดูสัญลักษณ์
โอ้ สีเขียวอ่อนโอ้โหโอ้เยี่ยมมากเลยอนาคตสร้างเลยลองลองดูสัญลักษณ์ของกลุ่มเป็นไงบ้างครับ
สัญลักษณ์ครับ
ก็สัญลักษณ์ของกลุ่มก็คือแบบอนาคตใช่ไหมมันก็เหมือนว่ามันเหมือนเป็นเปรียบกับดาวอ่ะมันก็อยู่บนท้องฟ้า
ท่าทางครับท่าทาง
ท่าทางเหรอคะ
ท่าทาง
อ่า
ก็สีเขียวลุกค่ะ
อ่ะลุกอีกแล้วสีเขียว
อ่ายืนขึ้นลูก
เขียวอ่อนลุก
เอ อสีเขียว
ยืนยืน
อ่ะเชิญลูก
พร้อมพร้อมนะสีเขียว อนาคต อนาคตสร้างได้ ด้วยมือเรา
อีกรอบลูกอีกรอบหนึ่ง
วันมอวันมอ
วันมอวันมอ
อีกครั้งหนึ่งสิลูก
หนึ่งสองสาม
อนาคต
โอเค
โอ้
โอ
ยมีเสียงประกอบด้วยโอ้
้เยี่ยมมาก
ปรบมือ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 
โหกลุ่มนี้สีเขียวอ่อน
โอ้สีเขียวนี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากเอาไปให้พี่เลี้ยงต่อไปสีอะไรคะสีเขียวแก่ใช่ไหมลูกอ่ะเขียวแก่เขาขยับมาตั้งนานแล้วลูกมา
ครับ
น้ำตาลไว้ก่อน
อ่าโอเคลูก อ่ะเชิญลูกเร็วเร็วลูกมามาลูกมา
เร็วเขียวแก่หนึ่งเขียวแก่สองออกมากันแล้วครับ
นี่หนู หนูน้องคนเล็กมาสองตัวนี้ใช่ไหมลูก
อ่ะหัวหน้ากลุ่มแนะนำชื่อเพื่อนแนะนำตัวเองแนะนำชื่อเพื่อน
อันนี้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่กับน้องมา
ฉันจะพูด ทั้งหมดตามระเบียบนั่ง
มาใกล้ๆมาใกล้ๆลูกอยากขยับไปใกล้เพื่อนเขามองไม่เห็นลูก มาทางนี้เออ
อ่ะโอเค
ไอ้กลุ่มเนี้ยเข้าใจนะกลุ่มนี้เชิญเลยลูก อ่ะ
ปากขับไปอยู่ใกล้กันนิดหนึ่งลูกอ่ะ
ชื่ออะไรลูกจ๋าชื่ออะไรลูก ชื่อนี่
ดังๆลูกดังๆลูกเพื่อนไม่ได้ยินเลย
ลูก อันนี้ทิ่มตาเพื่อนเลยไอ้นี่ไอ้นี่ เชิญ เชิญเลยครับ ครับ ชื่อ
เขียวฟุ้งฟิ้ง
ครับ
กิ้งกล่องแก้ว
ไม่ได้ชื่อชื่อชื่ออะไรนะชื่อกลุ่มอะนะ
ชื่อกลุ่มชื่อ
เขียว
ฟุ้งฟิ้ง
เขียวฟรุ้งฟริ้งกิ้งกล่องแก้ว
ไม่แล้วครูจะเขียนถูกไหมเนี่ย
มัน
กิ้งกล่องแก้ว
เดี๋ยวลูกมันมันหมายถึงอะไรลูกอยากอยากรู้จริงเลย เขียวฟุ้งฟิ้งคือไงลูก เท่าที่คุยกันมาเนี่ยมันคือยังไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปเปิดพจนานุกรมดูที่บ้าน
ผมพยายามเปิดหาแล้ว
เอาสโลแกนของเราสโลแกนหรือคำขวัญลูก
เขียว
เขียวไม่เกี่ยวยาเสพติดโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสาระขนาดนี้
เขียวฟุ้งฟิ้งเราเนี่ยนะกิ้งของแก้วเนี่ยนะ
แล้วสัญลักษณ์ที่เป็นที่เป็นดอกมาเต็มนี่คืออะไรลูก
ผู้ผู้มันฟุ้งฟิ้งขึ้นไง
แต่พูดนี่มันเกี่ยวอะไรกับเรียนแกนนำไหมลูก
ก็มันฟุ้งฟิ้งไง
ฟุ้งฟิ้งใช่ไหม
ฟุ้งฟิ้งแปลว่าสู้ซ่าฟู่ฟ้าแปลว่าเออ
พอพอพอให้เขาทำท่าประกอบดีกว่า
เอาท่าประกอบดีกว่าลูก
เดี๋ยวก็รู้ว่าจะฟุ้งฟิ้งยังไง
เอาลองท่าประกอบของ
เขียว
อ่ะเขียวยืน
ไม่ลุกแล้วเหรอ
ไม่ลุกแล้วยืน
ยืน
เอาเขียวยืนทำท่าประกอบ
จะรู้สิมันฟุ้งฟิ้งแค่ไหน
เออโอเคลูกให้สัญญาณ
เขียวให้สัญญาณลูกเสพติดนะลูก
เอาสิ
เอาสิ
เอาสิเอาสิเอาสิ
ฟิ้งเข้ามาสิ
หนึ่งสองสามเอาสิ
หนึ่งสองสาม เอาเลยลูกเอาเลยลูกเอาเลยเขากำลังตั้งใจดูอยู่ว่ามันฟุ้งฟิ้งแค่ไหน
เอาใหม่ใหม่ใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
หนึ่งสองสาม โอ้โห
กำลังจะดีขออีกรอบได้ไหมน้องมาแล้วน้องมาแล้วพูดด้วยพูดด้วยดีมาก
พูดด้วยดังๆพูดด้วยดัง
เราทุกคนต้องเป็นนักเรียนแกนนำลูกทุกคนฝึกไว้หนึ่งสองสาม โอเคเอาเลยสีเขียวได้ลูก
นี่เรา
สีเขียวแล้วก็มีความน่ารักแบบธรรมชาติจริงๆเลย
เออ
น่ารักเหมือนยอดชาใบเขียวอ่ะ
เอาภาพเอาภาพไปให้พี่เลี้ยงติ๊กลูก
เอาเชิญเชิญ
เราเราเราจะเป็นฟุ้งฟิ้งไหม
เอาสีน้ำตาล
ต่อไปเร็วเชิญ
อ่ะมาสีอะไรอีกสีอะไรลูก
สีน้ำตาล
สีน้ำ
น้ำตาลมามา
เชิญเลยครับเหลือกี่สีไม่รู้เหลือสีไหน
เหลือสองสีน้ำตาลกับสีส้ม
โอเค อ่ะตั้งใจฟังเพื่อนครับจะใกล้เวลาพักไปลูกเชิญครับเชิญเลยลูก
หนึ่งนาทีนี่สองนาทีลูกเริ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อพีอันนี้ชื่อปอนแล้วก็ชื่อออม
หาชื่ออะไรนะ พลอยกับอ้อนและพี่ชื่ออะไร ชื่อพีพี่พีพี่พลอยพี่อ้อน
เชิญครับ
ชื่อชื่ออะไรนะชื่อกลุ่ม
ผมชื่อบราวนี่ครับ
บาวนี่
สโลแกน
กลุ่มบราวนี่
น้ำตาลรวมใจต้านภัยยาเสพติดครับ
สโลแกนว่า
น้ำตาลรวมใจต้านภัยยาเสพติดครับ
น้ำตาลรวมใจต้านภัยยาเสพติดเป็นเป็นเป็นสโลแกนที่คิดออกมายากมากเลย
ใช่ลองลองบอกที่ลูกมีมีรูปอะไรวะมีสัญลักษณ์จะสื่ออะไรบ้างตรงนี้
คือ อันนี้หมายถึงพวกเราชาวสีน้ำตาลต้านยา
สีสีน้ำตาลเป็นกระต่าย ฮะมี
มีข้าวเหนียว
หมี
คือต้านยาเสพติดครับ
โอ้แล้วแล้วไอ้เป็นดอกอะไรลูกดอกอะไร
ตกแต่งให้
อ๋อแต่แต่งเฉยๆเอาดูดูดีกว่าดูท่าทางดีกว่า
อ๋อ อ่ะโอเคดูท่าทางดูท่าทาง
สีน้ำตาลลุก
ลุกอีกแล้ว
แบบน้ำตาลลุกเลย อ่า
โอเค
สีน้ำตาลพร้อม
อ๋อเยี่ยม
สามสี่
โอ้โหมาท่าดีจังเลยโหด
เดี๋ยว
นึกว่าครูก็นึกว่าเผาแล้วเว้ยน้ำตาจะชมสักหน่อยเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ลูก
สามสี่ น้ำตาลรวมใจ ต้านภัยยาเสพติด
โอ้โหเรียบร้อยมากเอาเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
สีสุดท้ายสีส้ม
เอาภาพให้พี่เลี้ยงน้ำตาล
สีส้วม
น้ำตาลเอาภาพให้พี่เลี้ยงลง
นี่
ส้มเป็นสีสุดท้าย
ฉัน ฉันจะพูด ทั้งหมดตามระเบียบนั่ง
อ่ะเชิญ
ตัดคะแนนสี ไม่ตัดดีกว่าต่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยนะคะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มสีส้มค่ะ
ค่ะ
ชื่อชื่อกลุ่มคือชื่อส้มซ่าค่ะ
ส้มซ่า
ครับผมสโลแกนโลก
สโลแกนของกลุ่มนะคะ คือส้มซ่าแต่ไม่ติดยานะแจ๊ค่ะ
นะเจ๊
ส้มซ่าไม้ติดยานะแจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นะเจ๊กับนะจ้านี่เขาเป็นอะไรกันนะลูก
มันมันมันเป็นพี่น้องกันไอ้นายแจ้เนี่ยเป็นเป็นหลานไอ้น้อยจ้าเออมันเป็นญาติกัน
เหรอ อาเชิญลูกข้างหลังข้างล่างคืออะไรลูก
สัญลักษณ์นะคะ คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบส้มค่ะ ส่วนข้างในก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่ควร
ทั้งหมดเลย
ค่ะ
รักโนใช่ไหมลูกแล้วก็บอกว่าไงลูก
ค่ะ คนไทยหัวใจสีขาวคือแบบไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด
โอ้โหคนไทยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเยี่ยมมากเลย
แล้วหัวใจก็เป็นหัวใจสีขาวด้วย
อ้าวดูอย่างนี้ว่าว่าของเขาจะเป็นหัวใจสีขาวแบบสีส้มแสดง
ใช่แล้ว
สีส้ม
ท่าทางหน่อย
สีน้ำส้วมยืด
อ่ะ โอ้โหสีส้มสีส้มยืนหันหน้ามาหาเพื่อนเลยครับหันหน้ามาหาเพื่อนเลย
หันหน้าหันหน้าไปทางเพื่อนลูก
อ่า
อ่ะสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของทีมท่าทางประกอบของทีมสิลูก
หันหันหน้าทางนี้ลูก
อ้าวส้มส้มลูกสีสุดท้ายแล้วตั้งใจนิดนึงลูกสีสุดท้ายแล้วลูก
หนึ่งสองสาม
ทำไมเงียบ
ส้มซ่าเลย แต่ไม่ติดยานะ
ปรบมือดังๆโอ้ยังเลยเหรอ
ยัง
เหรอ ท่าทางเป็นยังไง
อ้าวหัวหัวหน้ากลุ่ม
เอาตัวแทนเอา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 ตัวแทน
อ๋อตัวแทนตรงนี้เอง
อ๋อก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้เหรอ
เชิญ
เออ
อ่ะพร้อมพร้อม
ส้ม ส้มซ่าแต่ไม่ติดยานะจ๊ะ
ว้าว
อาทีมให้ทีมให้ทีมก็ทำตามมันก็ทำตาม
วันหม้อวันหม้อหนึ่งสองสาม
ส้มซ่า
นี่นี่
เออ
ไปกินมะขามเปียกมาเนี่ย
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มการลองอีกเดียวรอบหนึ่งให้ให้ให้สมาชิกก็ดูให้ดีด้วยเดี๋ยวจะทำพร้อมกัน
อ่ะพร้อมลูก
หนึ่งสองสาม
ส้มซ่าแต่แต่ไม่ติดยานะจ๊ะ
อ่า
โอ้โห
อ้าวลองทำลองทำ
ท่าแรกซีดปากนะ หนึ่งสองสาม
ส้มซ่าแต่ไม่ติดยานะจ๊ะ
โอ้
โอเค
ยกมือด้วยครับขอบคุณมากเลย โอ้โห
อ่ะครูหวานเดี๋ยว
ทุกคนนำเสนอดีมากเลย
เดี๋ยวเราให้น้องๆไป
พัก
ดื่มน้ำปัสสาวะก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาทำกิจกรรม
โอเค
เออ
ต่อ
ห้านาทีเจ็ดนาทีสิบนาทีใครบอกว่าพักห้านาทีพอยกมือ เจ็ดนาทียกมือ
หนึ่งชั่วโมง
สิบนาทีสิบนาทีอะไร จะเอาไปไหนหนึ่งชั่วโมงกลับบ้านเลยดีไหม สิบนาที เราจะให้พวกท่าน ออกไปอย่างเงียบที่สุด ไปพร้อมกันแต่ให้เงียบที่สุดถ้าเสียงดังปุ๊บจะเรียกกลับขึ้นมาหมดเลย